Disney Princess Fairy Tale
8ตัวนะครับ แล้วก็มี1 Secret เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ Cinderella
ย อันนี้คิดมาดีมากเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามเปิดตึ้ง
Secret ต้องมาแล้วล่ะหนึ่งสองสาม
Hello
Hi พวกเรา WanderlustMD นะครับ
ครับ Welcome back to Unboxing Therapy
เย้เอาวันนี้แกะอะไรนะ
มาเป็นยก box อีกแล้ว เป็น box ที่ดูไม่ใหญ่มากเนาะกับ
Disney Princess Fairy Tales
ก็จะเป็นคอลเลกชันที่เป็น
ลักษณะเป็นแบบเป็นหนังสืออะไรเงี้ย
Story Book คือคอนี้มีมาแล้ว2คอลเลกชันนะครับคอลเลกชันแรกก็คือ
ใช่ เป็น Fairy Tale อะ Disney Classic Fairy Tale ชื่อนี้เลย คอที่สองก็ได้เป็น Call
Toy Story นั่นเองคือจุดเด่นของคอนี้ก็คือเนี่ยครับเขาจะทำเป็นแบบหนังสือแบบนี้เลย
ใช่ หนังสือ
แล้วก็เปิดออกมาก็จะแบบเป็นโชว์ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็จะมีตัวละครเป็น 3D อยู่ข้างใน
ใช่
ก็เลยเป็นคอที่น่ารักประมาณนึงเลยเนาะ
ใช่ อ่ะเก็บเข้าไป เริ่ม
ก็คือข้างหน้าก็จะเป็นรูปเจ้าหญิง 3 องค์มีได้แก่ Ariel Cinderella และก็ Jasmine นะครับ แล้วก็จะมีdisplay บอกว่ามีทั้งหมด 8 ตัวนะครับ แล้วก็มี 1 Secret ครับผม
ใช่ Secret ก็เป็นอะไรนะ Waiting on a Wish
คือ SnowWhite นั่นเอง คือ SnowWhite มีทั้งแบบธรรมดาและแบบ Secret
ใช่
ถ้า SnowWhite แบบธรรมดาก็จะเป็น SnowWhite กับ Evil Queen ตัวที่เป็น
วอ เอาละ
Secret จะเป็น SnowWhite กับ Seven Dwarfs นะ
ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมี8 box นะคะใน 1 อันเนาะลักษณะของกล่องก็จะเป็นเหมือนหน้ากล่องใหญ่เลยเนาะแล้วก็ข้างๆก็จะมี layout อยู่ 8 อัน ก็คือใน 12 บล็อกใหญ่จะมี1 Secret ตอนนี้โอ๊ตเป็นคนยกบล็อกมานะดูว่าโอ๊ตจะดวงดีหยิบได้ Secret มาหรือเปล่า
ตัวที่อยากได้ที่ชอบละกันมีใครบ้างอันแรกเลยที่ฉันเลือกเลยคือ Jasmine Jasmine อันนี้สวยมากเป็นนั่งอยู่บนพรม
เราชอบ Rapunzel อะมีโคมไฟมีอะไรเนาะ
โอ้ยสวยสวยเริ่มเลยนะ
เริ่ม Secret มา
แกะ
Secret
ปุ่มก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบแบนๆเป็นกล่องๆแล้วไปพร้อมกันเลยนะหนึ่งสอง
แต่เราจะรู้จักสีใช่ไหมว่าเป็นสีของใคร
ของเราได้แก่
ใครอ่ะ
Cinderella
แกะไม่ออกแล้วนึงนะ ของฉันสีเหลืองเป็นใครอ่ะ เบล
Belle ไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง
อ่ะของฉันก่อนละกันนะ หน้ากล่องอ่ะก็จะเป็นรูปแบบเห็นไหมเป็นดอกกุหลาบในครอบแก้วเนาะสีเหลืองก็เป็นสีประจำชุดของ
ดอกกุหลา บ โหลแก้ว
Belle แล้วเนาะมาเปิดพร้อมกันดีกว่าหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะเป็น
ย
Belle กับบีสเป็นรามเหรอ
ใช่ทุกคนดูนะ เห็นข้างหน้าป่ะมันจะมีเหมือนฉากอยู่ใช่ป่ะมันเปิดออกมาได้เรื่อย
วิเจ๋งอ่ะเปิดฉากได้ด้วยอ่ะ
ใช่ ก็เป็นฉากงานเต้นรำของ Belle กับบีสเนาะเขียนว่า for beauty is found within ก็คือหมายถึงว่าความงามอยู่ที่ภายใน การก็จะเป็นนี่ Bells
ต่อมาของฉันก็จะเป็น Cinderella ที่รู้เพราะว่ามีรถลากอยู่ข้างหน้านั่นเองเป็นสีฟ้าซึ่งก็เป็นชุดของ
รถเลื่อนไหม
Cinderella เช่นกันเปิดออกมาปุ๊บจะกลายเป็น Cinderella
เป็นฉากกำลังวิ่งหนีเจ้าชายพอดีตอนเที่ยงคืนพอดี
กำลังลงบันไดนะอุ้ยมีรองเท้าแก้วปะ
มีไหม
มีรองเท้าแก้ วด้วยกล้องเห็นว่ามีรองเท้าแก้วอยู่ข้างในวางอยู่บนบันได
เจ้าชายดูมีความแบบญี่ปุ่นเนาะดูเป็นแบบเจ้าชายญี่ปุ่นก่อนก็จะเป็นนาฬิกาที่แสดง
นี้ เอ้ย
นาฬิกา ที่เป็นเวลาเป็นเที่ยงคืน
แต่ข้างหน้านี่คืออะไรอ่ะน้อง
น้องหนูทั้งสอง
กัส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 ไงจำได้ไหมกัสกัสแล้วข้อความก็จะเขียนว่า if you keep on believing the dream that you wish with อ๋อ
อ๋อถ้าคุณมีความเชื่อเดี๋ยวความปรารถนาคุณก็จะ
the dream that you wish will come
เป็นความจริงเอง
true จากเพลงนั่นเองคอยก็เขียนว่า
อ่ะ
Cinderella เท่านั้นเลยสวยมากเลยอ่ะอุ้ย
ต่อ ดีเนาะ
ชอบที่ว่าทำ layer เพิ่มขึ้นมาไปคู่ต่อไปคู่ที่สองนะจ๊ะ
พร้อมยัง หนึ่งสองสาม
ปึ๊บและได้แก่ฉัน่ได้สีน้ำเงินฉันได้
ได้แก ฉันได้สีฉันได้
โอ
Rapunzel มาแล้วก็คือจะเป็นโลโก้ที่เป็นโลโก้พระอาทิตย์ที่แบบอยู่บนโคมลอยของนางเนาะอ่ะเราจะมาเปิดพร้อมกันหนึ่งสองสามก็จะเป็น
้ โอ้ยสวยอ่ะ
Rapunzel เป็นฉากที่เป็นแบบที่อยู่บนเรือกับฟรินช์เนาะ
แล้วก็มีโคมลอย
ใช่มีโคมลอยถ้าเปิดดูข้างใน
มีฟลินด้วยเหรอในนี้
มีเห็นไปอยู่ข้างหลังเป็นภาพแล้วก็กำลังน้องกำลังปล่อยโคมลอยนะก็เป็นฉากแบบยอดฮิตของนางเนาะ
อ๋ออยู่ข้างหลัง โอ้ยฉากอันนี้สวยจัง
Oh, there's one everything look different
ไม่ผิดลิขสิทธิ์สักเพลง
Venture outside your comfort zone the rewards are worth it ก็หมายถึงว่าออกจาก comfort zone ซะมันคุ้มค่านะ Rapunzel อุ้ยดีอ่ะ
ในขณะที่ของฉันเป็นสีน้ำเงินให้เดาซิของใคร
ฉันแอบเห็นรูป Apple
แทนแทนแทนกันนั้นก็จะเป็น Snow White
Secret หรือเปล่าอ่ะ Secret หรือเปล่า
ตัวธรรมดาอยู่กับ
อ่ะไปเลย
Evil Queen ตัว
อ่ะ
Secret เป็น Seven Dwarf หนึ่งสองสามชนะ
หนึ่งสองสาม <laughs>
อุ้ยแต่เป็นฉากที่สวยนะ เป็น Snow White ข้างหน้าแล้วก็
อืม
Evil Queen เป็นแบบตัวกระจกฟิลเตอร์อันเนี้ยอ้ายอ้ามอ้ามใครบอกว่า Evil Queen เป็นแบบแม่มดท่านั้นชัน
อะไร เฮ้ย
เอ้ยมี Evil Queen ตัวจริงอยู่ข้างใน
เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยเจ๋งอ่ะอันนี้เจ๋งอ่ะปิดมิดเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยเพราะว่าก็คือฉาก
ชานามชานาม
Evil Queen จะแปลงร่างเป็นมอสเอาแอปเปิลมาให้กินใช่ปะล่ะอันนี้คิดมาดีมากเลยอ่ะ
เขียนว่า you're never too old to be young ท่านั้นทันทันคู่ที่สามนะจ๊ะ
หนึ่งสองสาม
สองสามและได้แก่อุ้ยฉันได้สีเห็นสีฟ้าออกมาแล้ว
ใช้ได้สีม่วง
สีม่วง ของฉันสีฟ้าแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้แล้วจ้ะ Ariel นะจ๊ะเป็นกาบหอยหนึ่งสองสามเปิดตึ้งเป็น Ariel กำลังนั่งอยู่บนโขดหินแล้วก็มีฟลาวเดอร์อยู่ข้างๆ
อ่า ใช่ก็เป็นฉากแบบ look at this stuff neat
เปิดฟิลเตอร์กลับมาจะได้เป็นอะไรอ่ะ
ก็คือเป็นปราสาทเป็นปราสาท
อ๋อเป็นซากปรักหักพังของเรือดำน้ำข้างในปะ
ใช่ อืม
อย่างนี้นะครับนะ Who says that my dreams have to stay my dreams ใครบอกว่าความฝันจะต้องเป็นความฝันตลอดไปล่ะ Ariel นะจ๊ะเป็นหน้าตาแบบเดียวกันนะสีม่วง
นี่ มาดูข้างในกันหนึ่งสองสาม Aurora เห็นไหมก็คือเป็นฉากเจ้าชายกำลังแบบ
อ๋อ
จุมพีฉากก็จะเป็นก็คือเป็นกุหลาบแล้วก็จะมีเข็มที่แบบโดนตำแล้วนางสลบไปอยู่ข้างล่างเนาะ They say if you dream a thing more than once it's sure to come true อะไรนะ Aurora
งั้นเราก็จะเหลือพี่ Jasmine เหลือ Mulan แล้วก็ Secret นะจ๊ะ
เคลตอาแกะทีละอันเดิม
เมื่อ ไหร่ Secret จะออกกับช่องเราอีกอ่ะไม่เข้าใจอ่ะและสิ่งที่ได้ได้แก่
อันนี้แหละ
เย้
Jasmine
แทนแทนแทนมาไปดูกัน แกะไม่ออกเอ้ยเป็นพี่ Jasmine กับอลาดินกำลังน่ะ ดูดิ
อ่าก็
นั่งพรมอยู่บนเมฆก้อนเมฆอะฉากสวยมาก
ใช่ ก็จะเป็นฉากอะไรนะ
Unbelievable sight พอใส่ฟิลเตอร์ก็จะมีตะเกียงวิเศษและจินนี่มาด้วยจ้า
อ่ามีจินนี่มาด้วย
แต่ฉันชอบตอนเปิดมากกว่าเมฆสวยอะ
สวยทั้งคู่เลยอ่ะดูดีอ่ะ
เนาะโอ้ยดีจังรายละเอียดเขียนว่า I can't stay here and have my life lived for me
feel แบบ speechless นี่การ์ดอาลาดินเอ Jasmine อ่ะ
อะ ระหว่าง
Secret หรือ
มูหลานหรือ Snow White
มูหลาน Secret ต้องมาแล้วล่ะหนึ่งสอง นี้
สีแบบเทียน่าเวอร์แต่เป็น Mulan เพราะเป็นรูปแหละ
มูหลานอ่ะ ดาบของนางเนาะอ่ะเปิดดีกว่าหนึ่งสองสามก็จะเป็น
เป็นรูปดาบ
Mulan
เออทำอะไรอยู่อ่ะ
นั่งอยู่บนต้นไม้สวยๆ
ลองใส่ฟิลเตอร์สิ
ก็จะมีฉากสวยๆเข้ามา
ก็จะมีความจีนขึ้นนิดนึง
เนาะไม่มีมูซูด้วยอ่ะ
The flower that blooms in adversity is the most rare and the beautiful of all.
กลายเป็น Mulan นะอุ้ยแต่ว่าเป็นคอลเลคชันที่สวยนะ และนี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแก๊งเจ้าหญิงต่างๆ ก็คงทำ e คอลเลคชันประมาณนี้ออกมาอีกเรื่อยๆ เพราะว่ามันสวยอ่ะพอหลังๆมาดูแบบมี
เนาะ
detail ที่มันเยอะขึ้นอ่ะ
คุ้มค่าราคาดีนะชอบอันไหนที่สุดจ๊ะ
หนึ่งสองสาม Rapunzel
ฉันชอบ Jasmine
Oh there's one I believe you can fly
3D สองตัว โอ้ยโอเคและนี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะจ๊ะ ฝากช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับ WanderlustMD นะครับเนาะ
ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ด้วยนะครับ
หวังว่าจะยังไม่มีอะไรแกะเร็วๆนี้ <laughs> ขอพัก
ใช่
การเสียเงินนิดนึงแต่เราเดี๋ยวเรารอดูก่อนว่าจะมีคออะไรโผล่มาใหม่เพิ่มเติมไหมนะครับ
ไม่ได้พักแน่ๆใช่ ฝากสโลแกนช่องนี้นะครับ Secret ถ้าแกะไม่ได้ก็ซื้อ โอเค วันนี้ก็บ๊ายบาย